ครสั้นเรื่อง ผัวเมียทิ้งกัน มองทำไมที่รักไม่เคยเห็นคนสวยหรอหรือมึงไม่เคยมีกูมา เราจะไปไหนดี เราว่าไปสวนสนุกดีกว่า ก็ได้ ไปเลย ไป ที่รัก วันนี้ฉันจะไปกินเหล้ากับเพื่อนนะ ไปเลย ไม่ต้องมาคุยกับฉัน ไปเลย อีแซก ไปดีกว่า ไปหาผัวใหม่ดีกว่า อู้นั่นไงผัวเดินมาพอดีเลย สวัสดีจ้าโอ้สวัสดีจ้าเอาทำไมเตี้ยจังเลยจ้า ไม่กินนมกับเพื่อนเขาเหรอ โอ้สงสัยฉัน
ฉันถามว่าทำไมหัวงอก
ทำไมหัวเธองอกจังเลยทำไมหัวงอกอย่างนี้มาดิเดี๋ยวฉันจะถอนหัวให้
ฉันบอกว่า
เงียบ
มันหัวงอก
โอ้สวัสดีจ้ะพ่อหนุ่มหัวทองเอาหัวไปจุ่มขี้มาเหรอจ๊ะ โอ้จ้าจ้าจ้าโอ้ตายตายโอ้อันนี้ก็หัวอันนี้อีกโอ้หมีแพนด้าโอ้หมีสีน้ำตาลเอาตัวกับหัวไปจุ่มขี้มาเหรอจ๊ะ โอ้หมีสีขาวน่าจะเป็นหมีขั้วโลกนะ โอ้เอาไอติมอันหนึ่งจ้ะโอ้ได้แล้วกินโอ้ทำไมกลวยใหญ่จังเลย ไปหาผัว ใหม่ดีกว่าละครนี้สอนให้รู้ว่า ห้ามเลิกกับผัวนะจ๊ะ